นี่บ่ เพิ่นเอิ้นว่าฟ้าหลัวเนาะ ฟ้าหลัว แดดก็แดดบ่แจ้งบ่ขาว คือมีหมอกอยู่ ฟ้าหลัว หาลางมื้อแม่แจ๋วหัวขวัญฝนตกแหม แดดเต็มฟ้าอยู่ ฝนลงมาแหม ลงมาก็บ่บอกผู้ใด มัน เบ้ย บ่มาลือเทื่อเท่าเด้ เมื่อวานมาลือเทื่อเท่าอยู่ คือมีลมนะคะ ลมโชยว่าฝนตกแน่นะ ว่าแม่นสิหึมหำหึมหำ พอปอแปะปอแปะนี่แหละจ้า <laughs> คือสิตกทางไกล บ้านแม่แจ๋วพิกัด บ้านสุดท้ายของอำเภอเมืองจ้ะ ใกล้ๆ กับน้ำพอง บ้านแม่แจ๋ว บ้านหนองเบญน่ะเนาะค่ะ กะว่าแม่นสิเต็มฟ้าละ อันฝนน่ะกะบ่ตก ตอนนี้แดดเต็มฟ้าคือกันค่ะ อากาศเป็นแบบเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมา ดีอยู่ บ่ใคร่เป็นหวัด แต่ว่าก็มีข่าวปลอม เฟกนิวส์ เฟกนิวส์คือข่าวปลอมนะคะ ข่าวปลอมมาตั๋วให้ย้านนู่นย้านนั่นย้านนี่ แต่ละมื้อก็มีแนวย้านอยู่แล้ว ก็ยังมาตั๋วกันต้มกันอีกอยู่ อันของจริงนั่นคือ วัดที่เพิ่นดังอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะค่ะ สมณศักดิ์เพิ่นชั้นพรหมพุ้นน่ะ เพิ่นก็ยังเป็นอยู่เนาะค่ะ ยศถาบรรดาศักดิ์ทั้งพระนี่ก็ โอ้ยเนาะ สะออนกันพะนะว่า คือบ่ฟังพระสูตรเนี่ยนะ อยากให้ฟังพระสูตรแม่แจ๋วนี่ อย่าเพิ่งคัดค้าน อย่าเพิ่งยอมรับพระสูตรของพระพุทธเจ้า พุทธวจนะนี่ พากันฟังแน่จ้า บ่ยอมรับก็ฟังกันแน่ คันชาวพุทธนะว่า เพิ่นว่าจั่งใด พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกเข้ามาจั่งใด การอยู่ การกิน การครองเรือน การอยู่ในสมณเพศเนาะค่ะ เป็นตาฟังแท้เด้ค่ะ แม่แจ๋วนี่โชคดีอยู่ เกือบมันตายหนีจากบ่ได้ฟังพุทธวจนะ พอฟังแล้วแล้ว โอ้ย สอดพุทธ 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 มีแฮงใจเนาะค่ะ มีเหตุมีผลจ้ะ นั่นล่ะ เว้าไปแหน่กับข่าวต่างๆ น้องแตงโมก็บ่ทันได้สรุปเนาะค่ะ ก็ฟังไป โอ้ย เป็นข่าวระดับโลกเลยทีเดียวล่ะ เฮาก็เบิ่งไป เฮาอยู่กับสังคม อย่าว่าบ่รับรู้เด้ค่ะ ต้องรับรู้อยู่เด้ อยู่กับสังคมเนาะ จ้ะ ต้องรับรู้ รับรู้ก็บ่เอามาทุกข์มายากดอก แต่ก็ว่าเอามา อยากฮู้ว่ามันเป็นแบบใดอยู่ แต่ว่าในส่วนหนึ่งก็ต้องรักษาจิตในแดนบวก จิตใจในแดนบวก ผู้ลางคนรับเรื่องราวข้างนอกเข้ามาสู่ข้างในกายในใจ เจ้าของก็เป็นซึมเศร้า เรื่องผู้อื่นเพิ่นมาซึมเศร้าเจ้าของ จั่งซั้นก็บ่ได้ค่ะ เรื่องผู้อื่นก็เรื่องผู้อื่น เรื่องเจ้าของก็เรื่องเจ้าของ มันคนละเรื่องเนาะค่ะ ผู้อื่นก็คือนอกเหนือจากเจ้าของนั่นล่ะ มันเป็นผู้อื่น เรื่องเจ้าของก็คือเจ้าของ สูดลมเบิ่งเจ้าของอยู่นี้ นี่คือเรื่องเจ้าของ ว่าหั่นเถาะไปเนาะค่ะเนาะ แม่แจ๋วก็เว้าส่ำปีละค่ะ เว้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดน <laughs> มีหยังก็เว้าไป เพราะมันฮอด 3 นาทีเนาะ ผู้เพิ่นเก่งเพิ่นก็ฮอดหลายนาทีอยู่เด้ เห็นนั่นครีเอเตอร์เพิ่นมาเล่าบอกกันโน่นนั่นนี่ แม่แจ๋วบ่ทันได้ประสบความสำเร็จ แม่แจ๋วก็เว้าได้ส่ำแม่แจ๋วรับรู้เนาะ จ้า